เพฟ it. ร์ไรวันนี้มีข่าวอัปเดตจากฝั่งออสเตรียนะฮะเพราะว่าทาง KTM ได้มีอัปเดตไลน์อัพใหม่ของเครื่องยนต์ LCC พร้อมเปิดตัว2รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการก็คือเจ้า690 Enduro R และก็690 SMCR ซึ่ง KTM บอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เครื่องยนต์สูบเดียวที่ทรงพลังที่สุดของแบรนด์นี้แล้ว KTM เผยโฉมมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สูบเดียวที่ทรงพลังที่สุดของแบรนด์กับการมาถึงของ690 Enduro R และ690 SMCR ในไลน์อัพของปี2026 KTM ยังคงเติบโต,ตอย่างต่อเนื่องหลังจากเพิ่งเปิดตัวไลน์อัพใหม่ของ m o เต c r o s s และ Enduro ขนาดเล็กไปไม่นานคราวนี้ก็จัดรุ่นใหญ่มาลงตลาดเพิ่มเลยกับเจ้า690 Enduro R เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดและก็รวมไปถึง690 S M C R ซึ่งก็เป็นพื้นฐานเดียวกันด้วย KTM บอกว่าทั้งคู่เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวที่ส่งพลังที่สุดในตลาดนัด่นก็คือเจ้าเครื่องอ L C 4นั่นเองฮะ690 Enduro R เนี่ยได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ L C 4สูบเดียวที่ผ่านมาตรฐาน Euro 5 Plus พร้อมกับปรับปรุงในฝาครอบข้อาเหวี่ยงและก็ฝาคลัชและก็ฝาครอบสเตเตอร์หน้าใหม่เนื่องจากมีระบบหลอดลื่นแบบใหม่ออกแบบมาเพื่อความทนทานและสมรรถนะ ที่สูงมากขึ้นและการอัปเดตก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ารุนนี้ยังปรับปรุงมาพร้อมกับจอสี TFT ซึ่งของเดิมเป็นจอที่เป็นเข็มแล้วก็เป็น LCD แล้วตัวนี้เป็น TFT 4.2นิ้วแบบเต็มรูปแบบชุดสวิตช์ควบคุมที่ออกแบบมาใหม่แล้วก็ USB พอร์ตชาร์จใหม่ไฟหน้า LED รุ่นใหม่ก็ <c oughs> คือดีไซน์ของเฟ i ร์รเนี่ยเปลี่ยนใหม่ไปหมดเลยด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมี c o ือ MTC Connering t r อ c t i o n c o n t r o l เนี่ยแล้วก็ Dynamic adjust ใหแล้วก็มีโหมด rally ride ที่เป็นออปชันเพิ่มเติมซึ่งทําให้สามารถควบคุมแรงฉุดของล้อแบบเรียลไทม์ได้ตามสภาพพื้นผิวส่วน s m c r ในรุ่นใหม่สายซูเปอร์มโตนี่ก็พพาดไม่ได้เลยทีเดียวกับเครื่องยนต์ l c 4ที่อัปเดตมาใหม่เช่นเดียวกันโดยใช้เครื่องยนต์ที่บล็อกนี้เนี่ยให้กําลังอยู่ที่77แรงม้า ซึ่ง 690cc เดี๋ยลูกสูบเนี่ยโตมากนะผมบอกเลย77.9แรงม้า ah, และแรงบิดที่53.9ปอนด์ซึ่งก็เป็นแรงบิดกับแรงม้า ah ที่น่าจะสูงที่สุดแล้วแหละสำหรับในเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกสูบเดียวคือก่อนหน้านี้ดุกติเขาเปิด698โมโนไปนะซึ่ง SMC เขาก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ R อัปเดต690 SMCR อมาใหม่อย่างที่บอกไปในตัวของเจ้าฝั่งซูเปอร์โมโตหรือว่า690 SMCR เนี่ยเขาก็ พิ่มเทคโนโลยีแบบจัดเต็มเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นจอสี TFT 4.2นิ้วชุดสวิตช์คอนโทรลใหม่ c o r n e r i n g ABS c o r n e r i n g MTC รวมถึงโหมดการขับขี่และโหมด ABS ที่ปรับแต่งได้ค s t o m ม z e ABS Mode นั่นเองซึ่งก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน KTM Connect ทั้ง2รุ่นเนี่ยยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่เป็น KTM Power p a r t แล้วก็ KTM Powerware ซึ่งผู้ขับขี่สามารถปรับปรุงได้ตามต้องการไม่ว่าคุณจะอยากใส่อะไรเพิ่มเติมนะ ส่วนเจ้า e NRO d R และ SMCR เนี่ยก็เพิ่งจะวางจำหน่ายโชว์รูมที่ประเทศอังกฤษไปเมื่อเดือนกันยาปี2025ซึ่งก็จะคือเดือนหน้าเนี้ ในราคา1499ปอนด์คิดเป็นเงินไทยประมาณ4 7 0 0 0 0บาทซึ่งอันนี้ต้องบอกว่า47 0 0 0 0เนี่ยยังไม่รวมภาษีและค่านำเข้านะฮะซึ่งผมเคยเจอเจ้าหนึ่งเขานำเข้ามาแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยราคาอยู่ที่ประมาณ8 3 0 0 0 0บาทก็คือ <c oughs> จ่ายภาษีแบบเต็มอัตราแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายถ้าใครอยากเป็นเจ้าของเนะี่ยผมก็เชื่อว่าเตรียมเงินไว้สัก 830k เนี่ยคุณก็อาจจะได้เป็นเจ้าของเจ้า KTM690EnduroR หรือว่า KTM690SMCR2,026 ได้แน่นอนยังไงฝากติดตาม p a f พ r ์ i ร e ไว้ได้ทุกช่องทางนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญของวงการมอเตอร์ไซ